มีรายได้มากก็ต้องมีรายจ่ายมาก ต้องมีความรอบคอบในการบริหารจัดการทางการเงิน มุ่งมั่นมีเป้าหมายต่อสู้ลุย แก้ปัญหาต่างๆ สามารถบรรลุเป้าหมายอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์น้ำหนึ่งในการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ให้กับท่านที่เกิดในวันจันทร์ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ถึง ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ การเงินของท่านมีโอกาสมีรายได้เข้ามาในหลายๆช่องทาง ซึ่งมาจากความมานะความภาคเพียรต้องสู้ลุยอย่างสุดกำลัง เพื่อจะทำมาหาทรัพย์สร้างรายได้ให้มากในช่วงนี้นะคะ และท่านก็มีรายจ่ายเป็นเงาตามตัว มีรายได้มากก็ต้องมีรายจ่ายมากไปด้วย ในช่วงนี้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ก็ต้องมีความรอบคอบในการบริหารจัดการทางการเงินให้ดีนะคะ เตรียมพร้อมในเรื่องของการจะจ่ายอะไรก็ต้องระมัดระวังต้องควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีค่ะ ถ้าเราบริหารจัดการดีก็สามารถที่จะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการงาน การงานในช่วงนี้ต้องใช้สโลแกน งานคือเงิน เงินคืองานบันดาลสุขนะคะ ต้องวิริยะภาคเพียร มุ่งมั่นมีเป้าหมายที่จะต่อสู้ลุย แก้ปัญหาต่างๆในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นงานแก้ปัญหาหรืองานปรับเปลี่ยน ก็ต้องทำให้สำเร็จให้ลุล่วงให้จงได้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ก็จะสามารถบรรลุเป้าหมาย ซึ่งอยู่ไม่ไกลอย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่แล้วถือว่ายังมีคนรักเป็นกำลังใจอยู่ไม่ห่างคอยสนับสนุนส่งเสริมให้กับท่านที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ความรักที่ดีเลยล่ะค่ะ ส่วนคนโสดอาจมีคนมาแอบรักแอบชอบแอบปลื้มเราอยู่ก็ขอให้ดูให้ดีนะคะ เป็นช่วงศึกษาดูใจ คนที่มารักมาชอบเรานี้มีคู่หรือยัง เราคบซ้อนหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นรักที่หลบซ่อนหรือเปล่านะคะ ก็ขอให้ดูใจกันให้ดีๆค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในช่วงนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคผื่นคัน โรคภูมิแพ้ต่างๆนะคะ และโรคเก่าต่างๆที่โรคประจำตัวอยู่แล้ว แล้วกลับมากำเริบให้กวนใจเรานะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ อย่าทำงานหักโหมนะคะ ออกกำลังกาย ดูแลตัวเองให้อยู่ในสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ถ้ามีอาการผิดปกติก็ต้องพบแพทย์นะคะ อย่านิ่งนอนใจนะคะ เสริมมงคลด้วย ใช้สุดยอดสีผึ้งฟันธง อสุรินทราหู พระยัน พิชัยสงคราม คุ้มดวง ก็จะทำให้เรามีจิตใจที่หนักแน่น เข้มแข็งในการต่อสู้ฟันฝ่า และมีเสน่ห์เมตตามหานิยม และเสริมด้วย การใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำอาบตัว เพื่อเป็นสิริมงคล คุ้มครองดวงชะตา เสริมให้มีมงคลความสำเร็จในทุกๆด้านที่ปรารถนานะคะ ขออวยพรให้ท่านที่เกิดในวันจันทร์ คุณรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ